สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อนะครับ สถานการณ์บ้านเมืองเรากับเรื่องของภาษีทรัมป์นะครับ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวใหญ่โต ดูเหมือนว่าประเทศนี้จะอยู่กันไม่ได้นะครับ ต้องมีอัศวินขี่ควาย อัศวินม้าขาว คุณทักษิณชินวัตรมาช่วยเหลือมาจัดการเรื่องนี้นะครับ ต้องคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายนะครับ อาจารย์ชื่อดังนะครับ รองศาสตราจารย์ดรเจษฎ์ ธนวดีสวัสดีครับอาจารย์เจษฎ์ครับ
สวัสดีครับนุครับ
อาจารย์เจษฎ์ครับ คุณทักษิณชินวัตรเข้าบ้านพิษณุโลกเนี่ยเพื่อปรึกษาหารือแก้ปัญหาทรัมป์คุณทักษิณจะช่วยได้หรือครับ ครับตรงๆอย่างนี้เลย
คือเรียนอย่างนี้ครับว่าช่วยอะไรไม่ได้มากหรอก นะครับเพราะว่าอย่างนี้คือการเจรจาเป็นเรื่องหนึ่ง
อ่ะ
นะครับการพูดคุยกันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าสิ่งที่คุณทักษิณจะทำได้มันคือการพูดคุยกัน การพูดคุยกันเนี่ยยังไงก็ไม่นับ แล้วเวลาพูดคุยกันเนี่ยนะครับ ไปพูดคุยกับคนอย่างคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย คือโดนัลด์ทรัมป์อย่างนี้ เขารู้เล่นแพรวๆคุณทักษิณไปคุยในฐานะเพื่อนเก่า เขาก็คุยในฐานะเพื่อนเก่าสมมุติ
อือฮึ
แล้วพอไปบอกว่าเสนออย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้น เชื่อสิคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็จะบอกว่า อ้าวแล้วอันนี้มันผูกพันรัฐบาลยังไงคุณทักษิณต้องระมัดระวังสองลักษณะนะครับสมมุติว่าผูกพันรัฐบาลแบบนี้แบบนั้น รัฐบาลมีอิสระในการที่จะตัดสินใจเป็นอื่นไหม แกนนำรัฐบาลคือพรรคเพื่อไทย มีอิสระตัดสินใจเป็นอื่นไหม ถ้าคุณโดนัลด์ทรัมป์เขาเกิดว่าโอเคเอาตามทักษิณว่าเลย ถ้ารัฐบาลไม่มีอิสระในการตัดสินใจเป็นอื่นพรรคเพื่อไทยไม่มีอิสระในการตัดสินใจเป็นอื่น ชี้นำครอบงำควบคุม ถูกยุบพรรคนะครับ
อืม
สมมุติว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เขาบอกว่า
โอเคน่ากลัว
ก็คุยกันเขาด้านนั้นนะถ้าเจรจาเอารัฐบาลมา เอาแพทองธารมาหรือเอาใครก็แล้วแต่ที่เป็นรัฐมนตรีเอาคนเหล่านั้นมา ถึงจะเจรจาด้วย คุณทักษิณก็ไปฟาวเปล่า และการที่คุณทักษิณเข้าบ้านพิษณุโลกเนี่ย เอาอย่างนี้มองสองนัยยะ นัยยะทางการเมืองคุณทักษิณไม่ใช่จะแสดงเหรอ ว่าคุณทักษิณคือผู้คุมรัฐบาล ผู้คุมการบริหารราชการแผ่นดินที่แท้จริง สองก็คือก็คุณแพทองธารถูกสั่งให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ คุณทักษิณไปปฏิบัติหน้าที่แทนคุณแพทองธารก็แปลว่าคุณทักษิณแสดงออกชัดเจนว่าเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงเปล่า นั่นก็แปลว่าหนึ่งคุณทักษิณคือคนที่บริหารราชการแผ่นดินจริงๆไม่รู้จะในฐานะอะไร สองคือคุณทักษิณกำลังปฏิบัติหน้าที่แทนคุณแพทองธาร กลับมาที่จุดที่ผมถามไว้เมื่อสักครู่ว่าในบรรดาสิ่งที่ทำทั้งหมดพรรคเพื่อไทยมีอิสระ ในการที่จะกำหนดอะไรไหมไม่มี คุณทักษิณก็ชี้นำครอบงำควบคุม ถามว่าที่ คนอย่างคุณภูมิธรรม หรือใครหลายคนตั้ง ข้อสังเกตหรือจะบอกว่าตั้งคำถามกับสังคมก็ได้ว่า เอ้าเขาเป็นพ่อลูกกัน คุณทักษิณเป็นคนมีความรู้ความสามารถ คุณทักษิณมีศักยภาพถามไม่ได้เหรอ คุณนุผมเรียนอย่างนี้นะคุณพ่อผมเนี่ยท่านก็มีความรู้ความสามารถสารพัดเรื่อง เวลามีเรื่องน้อยเรื่องใหญ่สิ่งละอันพันละน้อย ผมก็หารือท่าน ผมก็ขอคำปรึกษาจากท่าน ท่านก็บอกผม ใครเลยจะรู้คุณนุว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมพูด บรรดาสิ่งทั้งหลายที่ผมบอกเรื่องนี้เป็นแบบนั้นเรื่องนั้นเป็นแบบนี้เนี่ย ผมคิดเองหรือเปล่า แล้วเวลาที่ผมบอกว่า
อืม
ผมฟังมาจากคนนั้นคนนี้คนนู้น ท่านผู้ใหญ่บอกผมมา ท่านบรรดาผู้ใหญ่เหล่านั้นเนี่ยมีความสัมพันธ์อะไรกับผมบ้างก็ไม่รู้ถูกไหมครับ สมมุติว่าในบรรดาท่านเหล่านั้นเป็นคุณพ่อผมผมก็ไม่จำเป็นต้องบอกนี่ว่าเป็นคุณพ่อผม แต่ด้วยความเคารพ
อืม
ต่อท่านทั้งหลาย เวลาท่านให้คำปรึกษาผมมาให้ข้อหารือผมมา จะเป็นคุณพ่อหรือจะเป็นใครก็ตามผมก็ให้เกียรติท่านโดยการบอกว่าท่านผู้ใหญ่บอกผมถูกไหม
ถูก
แต่ผมไม่เคยบอกนะว่าท่านผู้ใหญ่เป็นใครถูกไหม
ถูก
แล้วบรรดาสิ่งที่ผมพูดมามันไม่ได้ใช้ประโยชน์ได้เหรอ แล้วทำไมคุณทักษิณต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะ ทำไมคุณทักษิณต้อง ใช้ภาษาชาวบ้านง่ายๆคือโชว์ออฟอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่คุณทักษิณพูดนโยบายตั้งแต่ตอนนู้น แล้วก็ทำไมจะต้องพูดเนชั่นด้วยอ่ะ คนจนกระทั่งตั้งคำถามนะว่าเอ๊ะคุณฉายบุญนาคนี่มีอะไรคุณทักษิณไหมน่ะ ทำไมเมื่อไหร่ก็เนชั่นเนชั่นเนชั่นล่ะ ทำไมไม่ไปช่องอื่นบ้าง หรือ ทำไมไม่ไปเปิดเวทีแล้วก็ เชิญบรรดาสื่อต่างๆมาทำไมต้องเนชั่นล่ะมีคนตั้งคำถามหลายอย่างนะ ว่าคุณทักษิณมีวิธีการในการทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ ถ้าคุณทักษิณอยากที่จะช่วยลูกจริงๆเนี่ยคุณฮุนเซนเป็นตัวอย่างที่ดีนะ คุณฮุนเซนเนี่ยทำตัวร้ายตลอดนะ คุณฮุนมาเนตทำตัวดีตลอดนะ
ใช่
สิ่งที่คุณฮุนเซนพูดนี่มันออกทางไม่ดีตลอด กลั่นแกล้งบ้างปล่อยคลิปบ้างอะไรบ้าง
อือฮึ
แต่สิ่งที่คุณฮุนมาเนตพูดมันเป็นเรื่องเป็นหลักเป็นทางการของบ้านเมืองถูกไหมครับ ทำไมไม่เลียนแบบเขาอะ
ถูก
และท้ายที่สุดก็คือว่า
อืม
คุณทักษิณไปคุยกับคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ถ้าคุณโดนัลด์ทรัมป์เขา มีข้อเสนออะไรมา หรือว่ามีความพลิกแพลงอะไรอย่างอื่น คุณทักษิณทำไงครับ คุณทักษิณแน่ใจเหรอว่าเจรจาคุณโดนัลด์ทรัมป์ได้ง่ายๆอ่ะ และยิ่งถ้าคุณทักษิณอาจจะรู้สึกมั่นใจ ไปต่างประเทศได้นะสนุกกว่านี้ คุณนุ นี่มันเอาประเทศเป็นเกมเหรอ นี่เอาประเทศเป็นของเล่นเหรอ
อืม
สนุกกว่านี้แปลว่าอะไรแปลว่าคุณทักษิณเล่นอยู่นะ
อืม
เอาประเทศเป็นเกมเหรอ ประเทศเป็นของเล่นของคุณทักษิณเหรอพูดจาแบบเนี้ย
อืม
ถ้าผมไปต่างประเทศได้สนุกกว่านี้แปลว่าคุณทักษิณ
อืม อืม
ไปหาคุณโดนัลด์ทรัมป์ จะไปเล่นเกมหรือจะไปเล่นสนุกกับเขา ถ้าคุณโดนัลด์ทรัมป์เขาฟัง
อืม
ไม่รู้ว่าเขาก็ต้องมีทีมที่สามารถแปลภาษาทุกภาษาในโลกนี้ได้ถูกไหมครับ ที่สำคัญคือไม่ต้องใช้ทีมนะเดี๋ยวนี้มันอาจจะใช้พวกปัญญาประดิษฐ์บางประการมันก็แปลได้ถูกไหมครับ
อืม ถูก
คุณโดนัลด์ทรัมป์ฟังอยู่อ่ะทักษิณเจ๋งมาก จะมาเล่นเกมกับฉันเหรอหรือจะมาเล่นสนุกกับฉัน ฉันไม่คุยด้วยไล่กลับไปทำไง คือทุกอย่างประเทศไทยเสียหายหมด แล้วคุณทักษิณเคยได้คิดบ้างไหมว่าการที่คุณทักษิณทำแบบที่ทำอยู่ ทำให้ประเทศไทยทั้งประเทศถูกด้อยค่าว่า สิ้นไร้เท่าใบพุทราแล้ว แผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้มี พื้นที่เท่าแค่ใบพุทราให้มีแต่คนคนเดียวเท่านั้นที่เหยียบลงไปบนใบพุทรานั้นได้ทุกตารางนิ้ว คนไทยทั้งแผ่นดินจะเอาหน้าไว้ไหนครับคุณทักษิณทำแบบนี้
อืม พูดง่ายๆก็คือมันจะหมายความว่าทั้งประเทศเนี่ยโง่หมดมีคุณทักษิณฉลาดอยู่คนเดียวแก้ปัญหาได้คนเดียว
นั่นแหละ พูดภาษาชาวบ้านง่ายๆคืออย่างนั้นเลยครับคุณนุก แล้วคุณทักษิณเขาก็แสดงอย่างนั้นนะเพราะคุณทักษิณเขาก็พูดอะถูกไหม
ครับ ครับ
และแถมไม่พอไม่ใช่แค่คุณทักษิณนะ ผมฟังดูรัฐมนตรีหลายคนรัฐมนตรีใหม่หลายคนน่ะ ผมฟังรัฐมนตรีพาณิชย์ท่านบอกว่าถ้าตั้งท่านตั้งแต่แรกนะเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย ไม่เป็นปัญหาหรอก เอาก็แปลว่าอะไรแปลว่ารัฐมนตรีคนเดิมไม่ได้เรื่องดิ แปลว่าข้าราชการทั้งกระทรวงทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ต้องรอคนคนเดียวเข้ามาเหรอแล้วแปลว่าคนคนนั้นเนี่ยก็แบบคุณทักษิณน่ะเจ๋งมาก เอาอย่างนี้มันลัทธิเอาอย่างแล้วนะ และถ้าเกิดรัฐมนตรีทุกคนพากันพูดอย่างนี้ และทีมของคุณทักษิณพูดกันอย่างนี้หมดเนี่ย ตกลงคนไทยทั้งแผ่นดินไปอยู่ที่ไหน
อาจารย์ข้อเสนอของคุณทรัมป์เนี่ยมันมีหลายข้อด้วยกัน เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับการตั้งฐานทัพที่พังงาเนี่ยอาจารย์คิดว่า เอารัฐบาลเพื่อไทยไม่อยากใช้คำว่ารัฐบาลเพื่อไทยนะอาจารย์ ใช้คำว่าทักษิณชินวัตรละกันเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนของรัฐบาลเพื่อไทยคุณทักษิณก็จะยอมไหมครับ
อันนี้ผมว่าคุณทักษิณพูดชัด แต่ไม่รู้ว่าการกระทำจะเป็นยังไงนะครับ พูดชัดว่าไม่ยอม แต่การกระทำไม่รู้ มีคนทำงานภาคตัวแทนคือที่พวกเราจะเรียกกันเป็นนักการเมืองอย่างเงี้ยนะครับ พูดกันเยอะเลยเรื่องนั้นจะทำแบบนี้เรื่องนี้จะทำแบบนั้นเรื่องนั้นจะไม่ทำแบบนี้เรื่องนี้จะไม่ทำแบบนั้นเนี่ย สุดท้ายก็ทำหมดอะนะก็ดูสิครับขึ้นเวทีปิดสวิตช์3 ปอ ไม่จับมือกับลุงลุงแล้วเป็นไงครับ ตอนนี้ยังมีคนถามจะเอา พลเอกประยุทธ์กลับมาเพื่อ ให้มาลงเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณทักษิณพูดใช่ชัดว่าไม่ให้แต่การกระทำไม่รู้หรอกครับ แต่ถ้าเรามองในฐานะเราเป็นพลเมือง
ก็
คุณนุ
อืมครับ
เป็นพี่น้องคนไทย เรายอมแบบนี้ไม่ได้หรอกครับจะเป็นอเมริกาอะไรก็แล้วแต่เถอะ จะเป็นจีนอะไรก็ตาม จะเป็นคุณโดนัลด์ทรัมป์ถ้าเกิดเขาจะบอกว่า จะขึ้นภาษีสมมตินะคุณโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะขึ้นภาษี 300% เลย ในฐานะประเทศอันมีเอกราช ไม่เคยเสียเอกราชให้ใคร เอาล่ะในยุคสมัยอยุธยาเราอาจจะสู้แพ้พม่าไป2ครั้งแล้วผมก็ยืนยันหลายทีแล้วว่ามันเป็นเพราะว่าเราแตกสามัคคีกันเองแต่เอาล่ะแพ้คือแพ้แต่สุดท้ายแล้ว สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็กู้บ้านกู้เมืองเรากลับมาละ นับตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกู้บ้านกู้เมืองเรากลับมาได้เราไม่เคยพ่ายแพ้ใครเราไม่เคยจะ ตกเป็นเมืองขึ้นใครเราเป็นประเทศเอกราชมาเสมอ ไม่ว่าใครจะใหญ่โตยังไงแบบไหน จะมาทำย่ำยีกับเราแบบนี้เนี่ย เราคงยอมไม่ได้หรอก แต่ถ้ามันเป็นภาวะศึกสงคราม สมมุติเหมือนกับตอนสมัย สงครามโลกครั้งที่2แล้วญี่ปุ่นบอกฉันจะมาเดินผ่านบ้านเมืองเธอ มันไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าอาวุธมันมาละ เราก็ไม่ได้ยอมจะตกเป็นของเขา
อืม
แต่ การที่จะ ทำให้มันเกิดภาวะการที่บ้านเมืองพอที่จะรับได้ แล้วประคองเอาตัวรอดได้บางอย่างมันอาจจะจำเป็น แต่ตอนนั้นเรามีมหามิตรที่ไหนไหม เรามีใครที่เราจะดึงมาเพื่อที่จะให้เป็นกันชนไหมก็อาจจะไม่มี จนกระทั่งในตอนโน้นเราดึงอเมริกามา อเมริกาก็มาเป็นกันชนให้กับญี่ปุ่นก็สู้รบกันไปถูกไหมครับ หลักฐานประการหนึ่งที่เราเห็นว่าอเมริกาญี่ปุ่นสู้กัน แล้วก็ยังมีตกติดอยู่เป็น หลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เราไม่ได้ภาวะขนาดนั้น แต่ถ้าเราจะคิดว่าเราเข้าใกล้แล้วล่ะ ทำไมเราจะไม่ดึงจีนมาล่ะ เราจะยอมอเมริกาซะง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ถ้าอเมริกาบีบเราถึงขนาดนั้นบอกฉันจะขึ้นเธอ 300% เลยเราก็อาจจะต้องบอกโอเคได้เลยอเมริกาฉันเลิกค้าขายกับเธอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันเคยขายให้อเมริกาฉันจะขายให้จีน เธอบีบบังคับให้ฉันต้องเลือกข้างได้ไม่เป็นไร ฉันจะเลือกข้างจีนและฉันจะไล่ทูตอเมริกากลับไป เธอต้องการให้ฉันเป็นแบบนั้นใช่ไหม ฉันว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดีกับเธอมาตลอดเรามีสนธิสัญญาไมตรีต่อกัน Amity Treaty มาช้านาน เราเป็นมหามิตรกันมาตลอดเธอทำแบบนี้กับฉันใช่ไหม เมื่อก่อนตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่2ตอนที่พวกคนของเธอรวมถึงคนของสัมพันธมิตรทั้งหลายถูกญี่ปุ่นทำร้าย ประเทศฉันไม่ได้ช่วยพวกเธอเหรอ เอาล่ะเธออาจจะบอกว่าตอนแรกรัฐบาลฉันลงนามกับญี่ปุ่น ท้ายที่สุดเธอมาช่วยฉันทำให้ฉันเนี่ยรอดพ้นจากการแพ้สงคราม ถ้าเธอทำแบบนั้นจริงในตอนนั้นเธอทำไมเป็นมิตรกับฉันได้ ฉันเป็นเพื่อนกับเธอได้ทำไมตอนนี้เธอจะมากระทำย่ำยีฉันเนี่ย ทำไมเธอจะต้องตั้งฐานทัพบนบ้านเมืองฉันให้ได้ ถ้าฉันยอมให้เธอทำแล้วจีนเขาจะว่ายังไงอ่ะฉันจะอยู่ยังไงเหรอ แล้วประเทศในบรรดาที่เป็นพรรคพวกกับสหรัฐเขาไม่พากันช่วยกันย่ำยีฉันเหรออย่างพวกยุโรปทั้งหลายอ่ะ แล้วประเทศอย่างญี่ปุ่น ซึ่งเอาล่ะเป็นประเทศแพ้สงครามก็จริงแต่ทุกวันนี้เนี่ยเป็นมิตรอันดีกับฉันอะ แล้วเกิดฉันยอมเธอ แล้วความสัมพันธ์ที่ฉันมีกับเขายังไงอะ เธอคิดจะให้ฉันเป็นแบบ เกาหลีใต้ เป็นแบบฟิลิปปินส์อะไรอย่างนี้เหรอ ประเทศพวกเหล่านั้นเธอฉีกไปเป็นริ้วเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ถูกฉีกกันไป ฟิลิปปินส์ต้องอยู่ภายใต้กำกับเธอมาตั้งนาน เวียดนามเหนือเวียดนามใต้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เธอจะทำลายประเทศฉันอย่างนั้นเหรอแล้วฉันยอมเธอเหรอ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นแบบนั้น ในแง่เนี้ยถ้าถามว่าคำพูดของคุณทักษิณ ผมก็ถือว่าชัดเจนที่ผมไม่ยอม แต่คุณเป็นใครที่คุณมาบอกว่าผมไม่ยอม ถ้าคุณบอกว่าประเทศนี้ไม่ยอม พี่น้องคนไทยไม่ยอมหรอกพอทำเนาคุณบอกว่าผมไม่ยอม คุณนุ ฝรั่งเขาบอกว่าไงรู้ไหมคนที่พูดมี myself and I เนี่ยเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้
อืม
คุณทักษิณใช้คำมี myself and I หมดเลยนะ แต่มันแปลเป็นภาษาไทยไงผมอย่างนั้นฉันอย่างนี้
อืม
ผม
อืม
ถูกไหม มี
ถูก
myself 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 I I I ตลอดเลยอ่ะคนแบบนี้เนี่ยคนเขาว่ากันว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้อ่ะ
อืมอืม
คุณทักษิณเอาประเทศชาติบ้านเมืองไปเล่นนะตอนที่บอกว่าสนุกถ้าไปต่างประเทศได้สนุกกว่านี้ แล้วคุณทักษิณก็พูดขึ้นมาว่าผมไม่ยอม ก็บอกว่าพี่น้องคนไทยคงไม่ยอมหรอก เรายอมไม่ได้
อืม
ต้องใช้คำที่มันเป็นหมู่คณะ จะไม่ใช่ทำผมคุณเป็นใครอ่ะ และอย่าลืมนะ คุณนุ พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการประกาศสงครามคุณทักษิณเป็นใครอ่ะ คุณทักษิณมาพูดนู่นพูดนี่อย่างเงี้ย ถ้าคุณทักษิณลุกขึ้นมาบอกเฮ้ยคนไทยเราไม่ยอมหรอก ผมจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ยอมไม่เป็นไรได้
อืม
แต่คุณใช้คำผมแบบนำหน้าแบบประเภทคุณเป็น เบอร์หนึ่งของประเทศอะคุณพูดเรื่องอะไร
อืม อันนี้ก็เป็นนิสัยของคุณทักษิณนะฮะอาจารย์ไม่มันไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าทางอเมริกาเนี่ย มันดูเหมือนเขาจะตั้งเงื่อนไขให้ทางประเทศไทยเนี่ยยกเลิกม.112อาจารย์คิดว่ายังไงฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า พี่น้องคนไทยส่วนหนึ่ง ผมไม่สามารถประเมินได้ว่าเป็นส่วนที่มากขนาดไหน แต่ตามความเชื่อของผมผมว่าเป็นส่วนที่มากเกินกว่ากึ่งและมากเกินกว่ากึ่งจำนวนมาก อาจจะมีคนไทยจำนวนหนึ่งที่ เห็นด้วยกับอเมริกา ไม่จำเป็นต้องพูดว่าคนไทยจำนวนนั้นอยู่ใน สีใด อยู่ในพวกใด แล้วก็ได้แสดงตน ชี้ว่าความคิดเห็นของตัวเหมือนกับอเมริกาในแบบไหนเราก็เคยเห็นมาแล้วล่ะ
ครับ
โดยการไปพูดว่าเป็นใครยังไงบ้าง แต่ ผมว่าพี่น้องคนไทยส่วนใหญ่ ยอมไม่ได้หรอกครับ อันนี้ก็เท่ากับว่าอเมริกา กำลังจะก้าวล่วง ไม่ใช่แต่เพียงแค่ การปกครองหรือว่าการบริหารราชการแผ่นดินที่เรามีอยู่ตอนนี้ และไม่ใช่จะก้าวล่วงมาแค่ดินแดนเรานะครับ อันนี้คือก้าวล่วงสิ่งที่เป็นพื้นฐานของบ้านเมืองเราที่ก่อร่างสร้างมาเกือบพันปี เพราะมันเป็นความคุ้มครองที่เรียกว่าเป็นความคุ้มครองด้านความมั่นคง ของรัฐ เป็นบทคุ้มครองประมุขของรัฐ พระมหากษัตริย์ พระราชินี องค์รัชทายาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมันคือรากฐานสำคัญของบ้านเมืองเรา กว่าที่จะมาถึงขนาดนี้ได้เนี่ยนะเอาละผมไม่เถียงนะที่ใครหลายคนบอกว่าไม่ใช่แต่เพียงแค่บูรพมหากษัตริย์หรอก
อืม อืม
ที่ช่วยกันในการทำนุบำรุง แล้วก็ต่อสู้จนกระทั่งบ้านเมืองเราอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ บรรพชนพวกเราด้วยใช่ แต่เรามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้นำมาตลอดต่อเนื่องสืบกันมาไม่เคยขาดสาย
ครับ
การที่สหรัฐอเมริกาจะมายุ่งกับกิจการภายในของเราแบบนี้สมมุตินะเราบอกคุณเลิกความคุ้มครองประธานาธิบดีดิ ถ้าเกิดสมมติว่าใครไป อาฆาตมาตร้ายหมายขวัญ ขู่จะฆ่าประธานาธิบดี ก็อย่าบอกสิว่ามันผิด คุณเลิกดิ ก็เรื่องแบบเดียวกันนะ คุณให้ความคุ้มครองประธานาธิบดีคุณ คุณไปที่ไหนในโลกนี้คุณต้องไปตรวจสอบ คุณต้องส่งกองกำลังไปดู คุณต้องปิดโรงแรม ไม่รู้จักกี่ชั้น คุณต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนู้นทำไมต้องยอมคุณนะ คุณก็ต้องคิดด้วยความคุ้มครองของประมุขของรัฐใดก็เป็นเรื่องของประมุขของรัฐนั้น คุณอย่ามายุ่งอย่ามาก้าวล่วง คุณดูแลบ้านเมืองคุณให้ดีเถอะ ขโมยขโจรบ้านเมืองคุณดูแลดีแล้วเหรอ เรื่องสีผิวอะไรทั้งหลายในบ้านเมืองคุณน่ะคุณยังไม่เหยียดกัน คุณเลิกเหยียดแล้วเหรอหรือคุณยังเหยียดกันอยู่ เรื่องสิ่งต่างๆเศรษฐกิจที่ตกต่ำของคุณ การที่คุณอาละวาดฟาดปึงไปทั่วโลกเนี่ย ทุกวันนี้ทุกๆคนอาจจะรู้สึกกริ่งเกรงทุกๆคนอาจจะรู้สึกว่า เอาละแสนยานุภาพของอเมริกามันยิ่งใหญ่ซะเหลือเกิน แต่คุณอย่าลืมนะว่าถ้าเกิดคุณบีบคนทั้งโลกแบบนี้ ถ้าเกิดโลกทั้งโลกรวมกันทุกประเทศ เอาแค่จีนกับอินเดียรวมกันเนี่ยคุณกำลังจะบีบคนที่อยู่ใน BRICS ถูกไหม ใน BRICS เนี่ยมีจีนมีอินเดีย มีบราซิลมีรัสเซีย คุณคิดว่าในนั้นมี คนกี่คน จีนมีคนกี่พันล้านอินเดียมีคนกี่พันล้านประเทศเหล่านั้นไม่มีแสนยานุภาพเลยเหรอ
อือฮึ
และถ้าเกิดคุณเกิดบีบทั้งโลก และทั้งโลกรวมกันเอาละเอาพวกเรา เป็นสงครามก็เป็นสงครามวะ สู้กับอเมริกาประเทศเดียว พวกเราทั้งหลายพากันถล่มอเมริกาให้ย่อยยับเถอะและที่เหลือเรามาจัดระเบียบโลกใหม่ร่วมกัน อเมริกาอยากให้เกิดเรื่องนั้นเหรอ
อือฮึ
ผมเข้าใจคุณทรัมป์อ่ะไม่โง่หรอกแต่บ้า และทำไมต้องมายุ่งย่ามในกิจการภายในของประเทศเรา เราเคยยุ่งย่ามในกิจการภายในของอเมริกาเหรอ เราเป็นมหามิตรที่ดีตลอด เราเป็นเพื่อนที่ พูดคุยกับอเมริกามีสิ่งละอันพันละน้อยมีเรื่องน้อยใหญ่ยังไง ช่วยมาตลอดจะเอาอะไร เราก็ไม่เคยได้ขัด แต่ทำไมต้องมาย่ำยีกันแบบนี้
เรื่องนี้คุณทักษิณแสดงความชัดเจนไหมฮะว่าจะไม่ยอมทางอเมริกาเหมือนที่คุณทักษิณบอกว่าจะไม่ยอมเรื่องตั้งฐานทัพอะครับอาจารย์
ผมว่าโดยคำพูดคุณทักษิณก็แสดงออกเป็นนัยยะอยู่นะครับ เรื่องมาตรา 112 แต่ว่าอย่างนี้ ผมไม่รู้นะว่าที่คุณฮุนเซนพูดจริงป่ะ คือถ้าเกิดคุณทักษิณแสดง ลักษณะของจุดยืน ในเรื่องมาตรา 112 แบบว่าไม่เอาฉันไม่ให้เธอยุ่งฉันไม่ยกเลิก แต่ไม่รู้ว่าที่คุณฮุนเซนพูดจริงว่า ถ้าคุณฮุนเซนบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยไปพูดถึงพระมหากษัตริย์ไทยยังไงบ้างเนี่ย จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่คุณทักษิณยังเป็นคดี 112 อยู่นะและผมว่าพลพรรคเพื่อไทย อาจจะรวมถึงพรรคอื่นๆด้วยเนี่ย ก็กำลังคิดและเล็มๆ จะดำเนินการให้มีการนิรโทษกรรมบรรดาสิ่งเหล่านี้ด้วยไหม ผมก็ไม่รู้ว่าทางปฏิบัติจะเป็นยังไงไอ้พูดพูดได้ แต่ว่าถามว่าคุณทักษิณแสดงทัศนะในแง่ของการไม่ยอมให้มีการแก้ไขหรือยกเลิกไหมก็ใช่ แต่อย่างที่บอกนะครับก็คำพูดกับการกระทำอาจจะสวนทางกันก็ได้
สุดท้ายแล้วอาจารย์คิดว่าเรื่องภาษีทรัมป์เนี่ยเราจะยอมเขาได้ขนาดไหนฮะคิดว่ารัฐบาลเพื่อไทยเจรจาได้สำเร็จได้ลดจาก 36% ได้มากน้อยขนาดไหนครับ
คือผมเรียนอย่างนี้ครับเรื่องภาษีทรัมป์เนี่ย ผมก็ได้พูดตั้งแต่แรกว่าจริงๆเราควรจะอ้างไอ้สนธิสัญญาไมตรีตั้งแต่ตอนแรก อ้างว่าเรามี Amity Treaty แล้วก็ไปคุยกับคุณทรัมป์มาแหละ โดยอย่าเพิ่งไปคิดมากว่าคุณจะไปต่อรองอะไรยังไงแบบไหน คุณไปพูดไว้ก่อนว่าเฮ้ย เราเป็นเพื่อนกันนะ เราเป็นเพื่อนกันมาช้านานด้วย เราฝ่าฟันอะไรร่วมกันมาก็ต้องเยอะ ไทยก็คิดว่าไทยเนี่ย เป็นเด็กดีใน เวทีโลกนะ แล้วก็ไทยกับอเมริกา ไทยไปทำอะไรให้อเมริกาล่ะ แม้ว่าใน ช่วงหลายปีที่ผ่านมาไทยอาจจะมีอะไรที่โน้มไปทางจีนอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่เพื่อความอยู่รอดเหรอ ถ้าเกิดจีนขย่มไทย จีนถล่มไทย อเมริกาจะมาช่วยทันทีไหม น้ำไกลดับไฟใกล้ได้หรือเปล่า จีนอยู่ใกล้ไทยมากกว่าสหรัฐอเมริกาที่จะมาช่วยดับ
อืม
และถ้าเกิดมันเกิดเหตุ อเมริกาจะช่วยจริงเหรอ มันมีอะไรที่มันทำให้เห็นในโลกนี้มาตั้งเยอะนะ ที่ประเทศจำนวนมากถูกถล่มอเมริกาก็ไม่เห็นช่วยเขาเลย ทั้งๆที่ตอนแรกเนี่ยไปเขี่ยเขาด้วย ทั้งๆที่ตอนแรกไปบอกว่าเราเป็นมิตรกัน เธอทำแบบนี้แบบนั้นเถอะ แล้วไทยจะทำไงล่ะ ก็ไปคุยกับเขา ว่าเนี่ยด้วยเหตุทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้ คุณจะทำแบบนี้กับเพื่อนเหรอ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ค่อยว่ากันไปเรื่อยๆ ส่งทีมเจรจาไปเนี่ยอย่าไปแบบบุ่มบ่าม ฉันไปเลย แล้วฉันจะเจรจาเอานี้เอานั้น ไปถึงก็บอกมาคุย ถูกไหมครับ ท้ายที่สุดถ้าเกิดมันร้อยละ36ร้อยละ36เราก็จำเป็นแล้วล่ะ ต้องส่งของ ทำมาค้าขายกับอเมริกาน้อยลงเรื่อยๆ เราต้องคุยกับภาคธุรกิจเราแล้วครับ ผมเชื่อว่ามีภาคธุรกิจเราจำนวนมากนะที่ค้าขายกับอเมริกาเป็นล่ำเป็นสัน บางบริษัทอาจจะค้าขายกับอเมริกาเกินกว่าครึ่งของ การทำธุรกิจค้าขายทั้งหมดด้วยซ้ำไป รัฐบาลต้องเชิญคนเหล่านี้มาคุยครับ ว่าจะช่วยกันยังไงได้บ้างจะหาตลาดใหม่ในแบบไหนหรือ จะลดทอนความเสียเปรียบลง ในลักษณะใดต้องคุยแล้วล่ะครับ เราต้องเตรียมตัวถอยถอนออกจากสหรัฐอเมริกาถ้าสหรัฐอเมริกาทำในสิ่งที่เราทำแบบนี้ เวลาไปคุยกับอเมริกาก็คุยแบบยอมไม่ได้ละ คุยกันแบบครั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 บไม่ได้ละใช่ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมกับท่านใช่ครับพี่ดีครับ ดีค่ะเหมาะสมค่ะไม่ได้แล้ว มันก็ต้องบอกว่าโอเคไม่เป็นไรได้ คุณทรัมป์ถ้าคุณทำแบบนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรอดทนเอา ถ้าประชาชนคนอเมริกันจะเป็นแบบคุณทรัมป์หมดทั้งประเทศไม่เป็นไรอดทนเอา3 ปี 4 ปีคุณก็จะไปแล้วล่ะ ใน3 ปี 4 ปีนี้ไม่รู้นะว่าพอเราไปจับมือกับคนอื่นแล้ว เราจะกลับไปที่อเมริกาอีกหรือเปล่า แล้วประเทศบรรดามีทั้งหลายที่โดน ก็ชวนกันเถอะ ทำมาหากินด้วยกัน ทำมาค้าขายกัน ถ้าประชาชนคนอเมริกันจะเป็นแบบคุณทรัมป์ แล้วจะไม่ช่วยกันกดดันให้โดนัลด์ทรัมป์ ต้อง ถอยถอนจากสิ่งที่ทำไม่เป็นไรก็ถือว่าประชาชนคนอเมริกันเริ่มแบบนี้แล้วได้ แต่ถ้าเกิดเราผ่อนใจดูว่ามันอะไรอย่างมากก็ 3-4 ปีช่วงนี้ต้องหาอะไรทำก็ต้องทำไปครับอย่าไปย่อหย่อนและอย่าไปย่อท้ออย่าไปคิดแต่แค่ว่าต้องเจรจาภาษีทรัมป์ให้สำเร็จผลโดยที่ทรัมป์จะยอมไม่เป็นไร ถ้าทรัมป์ยอมแค่ไหนก็ยอมแค่นั้น คุยแล้ว ก็ไม่เป็นไรก็หาวิธีอื่น ถ้าเราแสดงความอ่อนแอร่ำไปนะครับ อย่าว่าแต่ไปโดนัลด์ทรัมป์เลย ฮุนเซนอยู่ข้างบ้านเนี่ยคุณทักษิณทำอะไรคุณแพทองธารทำอะไรได้แต่ขึงขังแล้วยังไงล่ะ ก็สิ่งที่คุณไปพูดกับเขามันจริงอะสิ่งที่เขาพูดมามันก็จริงอะเขาไม่ได้ดูแลพวกคุณจริงหรอเขาดูแลถูกไหมครับ แล้วพวกคุณไม่รู้ว่ามีนอกมีในมีอะไรซ่อนของเขาไว้หรือเปล่า อย่าแต่เพียงแค่พูดเรื่องโดนัลด์ทรัมป์เลยคุณฮุนเซนยังทำอะไรไม่ได้เลยใครจะเชื่อถือคุณล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดเรื่องนี้ เราจะเอาแต่อ่อนหย่อนผ่อนอย่างเดียวไม่ได้ครับ เราก็ต้องแข็งด้วย
ครับ
เรามีศักดิ์ศรีของเรา
ก็ ครับก็ถือว่าเป็นข้อคิด ของอาจารย์เจที่น่าฟังนะครับบางทีเราไม่จำเป็นต้องเล่นบทอ่อนตลอดไปเพราะบทอ่อนตลอดไปก็อาจจะไม่เป็นผลดีกับประเทศไทยของเรานะครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ๊ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้วต้นอยากสบายอะไอ